มนต์สิทธิ์มาแล้วให้เลขเด็ด งวด สิบหก กรกฎาคม โชว์ลอตเตอรี่ชุดใหญ่ ไม่พลาดสักงวดจริงๆเลยนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่ง เจ้าพ่อใบ้หวยอย่างมนต์สิทธิ์คำสร้อย พอใกล้วันหวยออก มนต์สิทธิ์ก็ต้องออกมาใบ้เลขเด็ดให้แฟนๆ และงวดนี้ สิบหก กรกฎาคม มนต์สิทธิ์ก็ไม่พลาดมาเร็วเช่นเคย โพสต์ให้เห็นลอตเตอรี่ที่ซื้อในงวดนี้ให้แฟนๆได้ดูกันว่าเลขที่ชอบมีเลขอะไรบ้างเช่นเคยว่ามนต์สิทธิ์เตือนให้แฟนๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงด้วย ส่องดูแล้วถ้าถูกรางวัลขึ้นมาคือรวยเลย เพราะซื้อชุดใหญ่ไว้หลายชุดมาก ไปซื้อลอตเตอรี่มาเมื่อเช้านี้ครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ชอบเลข หกสอง เก้าหก หนึ่งสอง ระวัง สอง กับ เจ็ด โปรดใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงเบาๆนะครับ อย่าซื้อเยอะอย่างผม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ